เราเน้นเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากแต่ละประเทศนำมาใช้ในไทยในการทำขนมนะคะและที่สำคัญเองเนี่ยในส่วนของ ตัวน้ำมันเองนะคะที่บอกว่ามีคุณค่าทางโภชนาการนะคะทั้งในส่วนของมีโอเมก้านะคะทั้งสาม หก เก้านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่ลดคอเลสเตอรอลแล้วก็เพิ่มไขมันดีตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หญิงเลือกใช้แล้วก็ในส่วนของตัวป๊อปคอร์นเราเองเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากแต่ละมุมโลกเพราะฉะนั้นเราเลือกว่าน้ำมันเมล็ดชาของพัดพัดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะให้แก่ผู้บริโภคของเราทุกคน ที่ Pennii Popcorn Cafe นะคะก็คือเราใช้น้ำมันในส่วนของการทอดโรตีนะคะแล้วก็ในส่วนของทำ floral ต่างๆหรือในส่วนของทำของประดับตกแต่งต่างๆเนี่ยก็คือทุกเมนูที่นี่ที่ใช้น้ำมันก็ใช้ใช้น้ำมันเมล็ดชาของพัดพัดทั้งหมดเลยค่ะก็คือในส่วนที่ร้านนะคะก็ก็คือมีขวดโชว์อยู่แล้วนะคะว่าเป็นขวดของน้ำมันเมล็ดชาของพัดพัดนะคะแล้วก็ในส่วนของถุงทุกถุงของ Pennii Premium Popcorn นะคะก็จะมีโลโก้ซึ่งได้รับประทานอนุญาตนะคะที่จะให้ใช้โลโก้ติดอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของเราทุกถุงเลยค่ะ